สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับ 14 Cafe Slow bar Moka pot ของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำปังเย็นปั่น 3 สูตรกันนะคะ ก็คือนมชมพู ชาเขียว แล้วก็ชาไทยค่ะ ไปดูกันเลย สูตรของนมชมพูนะคะ ก็คือนม 5 ออนซ์นะคะ น้ำแดงเฮลูบอย 20 ml นะคะ นมข้นหวาน 30 ml และก็นมข้นจืดอีก 15 ml อ๋อ ใครมีผงปั่นก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ ประมาณ 1 ช้อนตวงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หั่นขนมปังเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมหรือว่าตามชอบได้เลยนะคะ พอปั่นเสร็จนะคะ เราก็มาจัดกันเลย ขนมปังนะคะ ตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมตามภาพเลยค่ะ ใส่ลงไปก่อนประมาณ 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็เทนมชมพูปั่นของเราลงไปนะคะ เกือบเต็มแก้ว แล้วก็ใส่ขนมปังลงไปอีกนะคะ หลังจากนั้นก็เทนมปั่นของเราลงไป และก็โปะขนมปังไปอีกรอบนึงค่ะแน่นๆ เน้นๆ จุกๆ กันไปเลยนะคะ ขนมปังของเรา และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือโรยนมข้นหวานนะคะ เอาให้เบาหวานขึ้นตากันไปเลยค่ะ และก็ราดน้ำแดงเฮลูสบอยลงไปเพื่อความสวยงามอีกรอบหนึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ต่อไปค่ะ มาดูสูตรชาไทยและชาเขียวนะคะ ปริมาณและส่วนผสมคือเหมือนกันนะคะ ผมก็จะขออนุญาตพูดไปรอบเดียวนะคะ สกัดน้ำชานะคะ ชาไทยและชาเขียวอยู่ที่ 3 ออนซ์นะคะ นมข้นหวาน 2 ออนซ์ค่ะ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ ผงเฟปเป้อีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ และก็นมสด 2 ออนซ์ค่ะ หลังจากนั้นปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนเดิมเลยก็คือใส่นมปังก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยชาปั่นของเรา แล้วก็ใส่ขนมปังอีกชั้นหนึ่ง เทชาให้เต็มแก้วนะคะ แล้วก็โปะหน้าด้วยขนมปังอีก 1 ครั้งนะคะ สุดท้ายก็ราดด้วยนมข้นหวานนะคะ แล้วก็ ไซรัปช็อกโกแลตของเราโรยลงไปให้ จุกๆแน่นๆไปเลยค่ะ เวลากินจะได้ฟินไปเลยนะคะ ในส่วนของราคาขายนะคะ โดยปกติก็ถ้าเมนูปั่นนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 45 บาท ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็บวกไปสักประมาณ 5 บาท อย่างขนมปังอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีท็อปปิ้งอื่นๆ ก็บวกไปตามความเหมาะสมนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากเลยนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการติดตามของเพื่อนๆทุกคนด้วย ถ้าชอบยังไงหรือไม่ชอบยังไง สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย